มาดามคะ หนูกับแฟนจดทะเบียนสมรสแฟนมาตัววีซ่า E9 นะคะ แต่ตัวน้องผู้หญิงเนี่ยโอเวอร์วีซ่าแฟนจะต่อ track 2แบบนี้วีซ่าจะออกอีกไหมคะ คำถามนี้นะคะมาดามก็ต้องตอบเลยว่า เรามีข้อมูลเนี่ยที่น้องๆมาแชร์เนี่ยไม่ได้เยอะเนาะแต่เอาเป็นว่านะคะ ล่าสุดเนี่ยมาดามไม่แน่ใจนะคะว่าต้นปี 2024 หรือว่าปลายปี 2023 เนาะที่มีน้องๆเนี่ยมาแชร์นะคะ เนื่องด้วยนะคะเขาเกิดผลกระทบค่ะ เขาเนี่ยจดทะเบียนสมรสกับภรรยานะคะ และเกิดว่าภรรยาเนี่ยเข้ามาโอเวอร์วีซ่าอยู่ที่ประเทศเกาหลีทีนี้นะคะ สามีเนี่ยจะต่อวีซ่า track 2ผลปรากฏว่านะคะ ตอนที่ยื่นทำเรื่องเนี่ยตม.เกาหลีนะคะเอานะคะข้อมูลของสามีเกาหลีนะไม่ใช่ของสามีผู้ถือวีซ่า E9 นะคะ แล้วก็ไปดูประวัติข้อมูลค่ะว่านะคะเขาสถานะสมรสนะคะภรรยาของเขาเนี่ยชื่ออะไรยังไงนะคะ ก็เอาข้อมูลนะคะไปค้นนะคะในระบบของตม.เกาหลีผลปรากฏว่าพบเจอว่าสถานะของภรรยาเนี่ยโอเวอร์วีซ่าและสถานะเป็นผีน้อยอยู่ในเกาหลีณปัจจุบันนะคะที่เขาขอวีซ่าอยู่ตอนนั้น และนะคะหลังจากนั้นนะคะตม.เกาหลีนะคะก็แจ้งนะคะในตัววีซ่าแรงงาน E9 ของสามีว่าคุณไม่สามารถที่จะต่อ track 2ได้นะเพราะถือว่าคุณเนี่ยให้ความร่วมมือนะคะให้คนมาเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายคือสนับสนุนให้คนเข้ามาทำผิดกฎหมายที่เกาหลีนะคะเคสนั้นก็คือตอบไม่ได้เลยนะคะ แต่มาดามก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะเป็นแบบนั้นทุกเคสไหมเอาเป็นว่านะคะใครที่ถือวีซ่า E9 อยู่ภรรยาโอเวอร์วีซ่าอยู่ที่ในเกาหลีนะคะ ใครต่อวีซ่า E9 track 2ได้นะคะ หรือว่าใครต่อไม่ได้ หรือว่าใครเกิดผลกระทบแบบนี้ในขณะที่ตัวเองถือตัววีซ่า E9 อยู่ ให้มาเขียนคอมเมนต์แชร์ใต้คลิปของมาดามได้เลยนะคะ ถ้าในอดีตนะคะ เชื่อว่าจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบค่ะ แต่นะคะกฎหมายมันเปลี่ยนไปตั้งแต่ปี 2023 ปี 2024 กฎหมายเกาหลีมันรุนแรงและตรวจเข้มงวดมาก เพราะเนื่องด้วยเขาปราบปรามนะคะ ไม่สนับสนุนให้คนเข้ามาทำผิดกฎหมายเนี่ย มันจึงมีการตรวจสอบเยอะ ถ้าในอดีตนะคะ เราจะเห็นกันว่า ภรรยาโอเวอร์วีซ่าเป็นผีน้อยเข้าไปแล้วสามีก็ถือวีซ่า E9 ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะคะ ถ้าในอดีตนะมาดามเชื่อว่านะคะหลายคนก็จะไม่เกิดผลกระทบเนาะแต่ณปัจจุบันนะคะ ขนาดการยื่นวีซ่าแต่งงาน F6 เอง ถ้าใน detail นะคะ เขียน เลยว่าพ่อแม่เป็นใครพี่น้องกี่คนในบางกรณีสถานทูตเอานะคะ ข้อมูล ที่คนในครอบครัวของเราเนี่ยไป search ในระบบของตม.เกาหลี ถ้าพบว่าใครมีประวัติโอเวอร์วีซ่าและเกี่ยวข้องกับผู้ยื่นขอวีซ่านะคะวีซ่าถูกปฏิเสธนะคะในยุคนี้ซึ่งการปราบปรามและการตรวจจับเข้มงวดมากนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าเสี่ยง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆของเรามาแชร์ใต้คอมเมนต์นี้แล้วน้องก็ตัดสินใจเอานะคะ ดังนั้นใครที่ถือวีซ่า E9 อยู่นะคะ อย่ารับรองใครเข้าประเทศนะ โดยเฉพาะบุคคลที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันในด้านของตัวเอกสาร ถ้าการยื่นวีซ่าแล้วเขาตรวจพบสถานะ สมรสนะคะ มันก็จะพ่วงกันแบบนี้นะคะ มาดามเป็นกำลังใจให้นะคะ รอดูเพื่อนๆของเรามาแชร์กันก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยตัดสินใจเอานะคะ ส่วนใครจะมาเกาหลีก็ยังต้องลง KETA นะคะ ลงผ่านถึงจะไปได้ ใครลงไม่เป็นมาดามรับลง KETA แถมฟรีแผนทริปท่องเที่ยว ใครสนใจทักมาที่ contact ของมาดามได้เลยค่ะ